สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องความแตกต่างของอากาศกับการหมุนเวียนของอากาศนะครับ เนี่ยในในขวดเราก็จะเจาะรู ไว้นะครับ แต่ละรูนี่ห่างกันแปดเซนนะครับ แล้วเราก็จะนำท่อที่เราทำจากปกพลาสติกใสนะครับ มาเสียบเข้าในรู เราไม่ต้องเสียบจนให้มันสุดนะครับ เราเสียบเข้าไปแค่ ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งของขวดครับ เสียบทั้งสองฝั่งให้เท่ากัน นี่ก็จะเป็นน้ำนะครับ ส่วนน้ำนี่เราก็จะเตรียมมาสองน้ำก็คือ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำเย็นนะครับ แก้วนี้จะเป็นน้ำเย็น แก้วนี้จะเป็นน้ำอุ่นนะครับ เราก็จะทำการเท เทลงไปในขวดประมาณหนึ่งนะครับ เราทำการเทน้ำเย็นก่อนนะครับ หนึ่งของน้ำเย็นนะครับ เราก็ฝั่งต่อไปเราก็จะเทน้ำอุ่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นธูปนะครับ ธูปที่เราเตรียมมาก็จะเป็นธูปหอมที่มีควันมากนะครับ แล้วก็ ไฟแช็กนะครับ เราก็จะทำการเอาไฟแช็กนี่จุดธูปนะครับ จน เราคิดว่ามัน จี้เข้าไปในหลอดของเราแล้วหลอดมันจะทะลุครับ แล้วก็ทำการจี้นะครับ เราทำจี้จี้เข้าไปหนึ่งสองแค่เราก็ทำจี้จี้เข้าไปตรงกลางระหว่างขวดที่มีน้ำเย็นกับขวดที่มีน้ำอุ่นนะครับ เพื่อจะดูว่าควันมันจะไปฝั่งไหนนะครับ
เขาลองปิดฝาบ่หัน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หมุนได้ปะ ไม่ในคลิปมันบุญนะเว้ย ใช่มันจะเป็นอย่างนี้ดู
สรุปเนื้อหานะครับผม การหมุนเวียนของอากาศเกิดขึ้นเนื่องจากความกดอากาศที่แตกต่างกัน ระหว่างสองบริเวณ โดยอากาศจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูง ไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ อากาศเหนือบริเวณความกดอากาศต่ำจะมีการยกตัวขึ้น ขณะที่อากาศเหนือบริเวณความกดอากาศสูงจะจมลง
น้ำในอุณหภูมิที่เท่ากันความกดอากาศจะไม่ไหลไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากจนเกินไป ความกดอากาศจะไหลไปทั้งสองฝั่ง แล้วทำให้อากาศ ที่อยู่ในขวดยกตัวลอยขึ้น
ไม่มึงแปะไว้ เอาแล้วมึงมาไง ไม่มึงจับไว้ไหมแล้วมึงให้กล้องซูมมาที่ตาโรงเรียนเลยแล้วก็แพนออกไปดูครับตาเลยผม แล้วก็หันหลังมาดู มึงโอ้มึงไม่สงสาร เฮ้ยเฮ้ย กูไม่ได้ทำผ่าผ่าคุ้มเรากูไม่ได้ทำ ไอ้เหี้ยจองเลย ผ่าผ่าคุ้มเรา
ดีมาก
เฮ้ย กูไม่ได้ทำไอ้เหี้ย ผมวิ่งกับชั่ว